นั่งนี่เลยเหรอ โอเค นั่งก็ได้ ตรงนี้นะ โอเค ไป นั่ง บรรยากาศก็ดีเหมือนกันนะเนี่ยทำเล่นไปนะ เหยียดเคโคตรอร่อย โอเคนั่งรอ <laughs> นั่งรอกันตรงนี้ โอเคได้ที ก็มันไม่มีแผนที่ดีกว่านี้แล้วล่ะจะให้ไปบอกว่ามาจากอนาคตก็แปลกๆอะดิ เออแล้วเราจะรู้ความจริงไหมอะถ้าไปขนาดนั้นอะ แล้วเธอรู้ไหมล่ะว่าเป็นเวลาไหนอะที่ต้องย้อนไปอะ เอาก็พวกเราถูกขังอยู่ในใต้ดินไงตอนเกิดเรื่องน่ะ แน่นอนว่าพวกเราไม่มีทางรู้เรื่องเวลาเลย ถ้างั้นต้องลองถามว่า ได้ยังไงอะ เออแล้วพวกเราจะต้องมาสงสัยเรื่องมาเลบี้ทำไมวะเนี่ย เอองั้น ถ้าลองกลับกันนะ เออ อืม นั่นสิ แต่ว่าพวกเราเชื่อใจเธอนะ อืมมันก็จริง อืม <laughs> เออ หยุดเวลาก็มาวะเฮ้ย <laughs> เออเนอะคุยกันง่ายดีไม่ต้องมาตีกัน <laughs> ดีแล้วดีแล้ว เออก็พวกนี้เออ อ๋อเราอยากได้ไหมอ่ะ เอาล่ะ ตอนที่อยู่โลกสมมุติอ่ะผมก็เคยเจอดาร์กไลท์ผ่านๆมา แต่ก็ไม่ได้ทำอะไรนะ ต่อมาตอนที่พวกเรามาที่โลกพินัมบ้าช่วงแรกๆก็ยังปกติดี จนกระทั่ง ที่พวกเราไปอยู่ในชั้นใต้ดินได้ยังไงก็ไม่รู้ จะบอกว่าเป็นตัวสวยไหมเนี่ย ก็จากล่าสุดที่ปะทะกับดาร์กไลท์ก็ได้รู้ว่ามันเป็น มีผู้สมรู้ร่วมคิด คิดงั้นเหรอ เพราะงั้นก็เลยคิดว่าข้างในพินัมบ้าก็น่าจะเป็นแบบนั้นเหมือนกัน แค่จะบอกว่ามันเป็นไปได้นะมันมีความเป็นไปได้สูงด้วย หรือข้าอาจจะเลวร้ายไปกว่านั้นน่ากลัวไปกว่านั้นข้าดาร์กไลท์มีเป็นแค่หมากตัวหนึ่งล่ะ ดาร์กไลท์ตัวนี้ คือตัวเดียวกันกับที่พวกเราเจอมา ทำให้มาถึงโลก ทำไมมันมาถึงโลกใบนี้ด้วยล่ะ เพราะว่ามันมีผู้สมรู้ร่วมคิดด้วยยังไงล่ะ อาจจะเป็นถึงระดับหัวหน้าเลยก็ได้นะ ก็เธอไง เธอยืนยันตัวแล้วไง ไปส่งผลสแกนที่ห้องเมดเบย์แล้ว ที่เหลือก็แค่ต้องจับตาดูคนอื่นๆคำท้าเออเดี๋ยวผิดเกมผิดเกม <laughs> เออ เออไม่ใช่โปสเตอร์ <laughs> ใช่ใช่ใช่ แต่ก็นะมันก็คล้ายๆกับฉากที่ ฉันบอกไปนั่นแหละ ก็อยากให้เธอสืบต่อได้ไหมมารุ เรื่องนี้สำคัญมากเลยนะ มันมีผลกับชีวิตทุกชีวิตเลย นี่คือเหตุผลที่ทั้งสองตัวนี้ร่วมมือกันเลยล่ะ ที่จะช่วย ให้เธอกลับไปแก้ไขอดีต อ่า อ๋อใช่ใช่ฉันอยากให้เธอระวังเรื่องระเบิด เพราะว่า เคโรบอกฉันแล้วล่ะ เรื่องระเบิดอะ แล้วก็ดึงความสนใจทุกคนเอาไว้ที่เธอนะ มันจะได้ไม่เกิดปัญหานั้นขึ้น อ๋อแล้วก็พกเบอร์รี่กันหลับไปด้วย เพราะดาร์กไลท์แม่งหลับพวกเรา <laughs> สวยชิบหายเลย หลับตายส้นตีนจัดเลย <laughs> อ๋อแล้วก็อันนี้สำคัญเลยนะ อันนี้ ใคร <laughs> อ๋อวิกตอเรีย วิกตอเรียบอกให้สืบหาเรื่องดาร์กไลท์ไว้ด้วย คิดว่าน่าจะ ได้เบาะแสสำคัญเลยแหละ น่าจะเป็น key สำคัญ เข้าไปไม่ได้ก็หลีกเลี่ยงการปะทะด้วยนะ เพราะว่าพวกเราสู้มันไปก็เสียเวลาเปล่าๆสงสัยใครเป็นพิเศษไหมหรอ มาเลยบี้เลยเหรอ โอ้ย คิดแล้วก็หนักใจ มาเลบี้เป็นเพื่อนเก่าของเธอแอร์ลอสแล้วก็ฉันสินะ ใช่พวกเราเริ่มเดินทางกันตั้งแต่แรกเลย โอ้ยขนาดนั้นเลยเหรอ ก็นะ ตามนั้นแหละ ขอบคุณนะที่เข้าใจ ก็ถ้าย้อนไปตอนที่เธอไม่ยอมบอกคนอื่นๆว่าเธอเป็นใครอะ แล้วมันจะมีประโยชน์เหรอ แล้วพวกนั้นจะเชื่อสิ่งที่เธอบอกไหมล่ะ ก็ไม่นะ โอเค งั้น ไป ถึงเวลาละที่เธอต้องกลับไปอะ โชคดีนะ ขอให้ช่วยโลกนี้ให้ได้นะ ดูยิ่งใหญ่ไปไหม ขอให้โชคดีนะ โอ้ย แป๊บหนึ่งนะลืมบท ลืม game mode ด้วย มึงหยุดนะมึงหยุด หยุดหยุด อย่าไม่เตะกูดาไซ อย่า ไอ้เหี้ย ปกกี่คิวแม่ง เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ โอ้ยเคลียร์แล็ก แม่งไป ไม่ใช่สิ่งนี้ดิ